สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะได้นำไม้ต้นนี้นะครับหนองแหนโซโค ไปเปลี่ยนดินกระถาง ให้ใหม่ โดยใช้ใบนี้นะครับ ก็ใช้วัสดุปลูกนะครับ ดินผสมใส่กระถางใบใหม่ไว้พร้อมใส่ปุ๋ยไว้รองรับการเปลี่ยนกระถางนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้มือเรานะครับ แคะดินข้างๆกระถางเนี่ยเพื่อให้เขา สามารถยกต้นที่อยู่ในกระถางเดิมนี้ออกได้ง่าย แล้วก็จะนำมาปลูกกระถางใหม่เลยนะครับ ก็ยกขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขย่าเอาดินเก่าออกนะครับ เขาจะหล่นออกเลยง่ายเลย เพราะหน้าแล้ง ดินก็จะเป็นผงหน่อย และจะเปลี่ยนมาปลูกใหม่ในกระถางใบใหม่นะครับ เราจัดรากของเขานะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่สยายออกโดยรอบ และเราก็จะนำมาวาง ลงในตำแหน่งของ กระถางใบใหม่ แล้วเราก็จะใช้มือนี้จัดรากอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรอบเลยนะครับ อย่างละเอียดเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ก็คือรากเหล่านี้นะครับ เราค่อยๆจัดนะครับ แล้วก็สยายเขาออก แล้วก็เอาเขาเหน็บไว้ กับจุดที่เป็น ดินใหม่เนี่ย เพื่อล็อกเขาไว้ และหลังจากนั้นเราจะกลบให้เขาโดยที่เราจัดให้โดยครบ โดยรอบหมดตลอด ทุกด้านแล้วเราก็จะกลบดินใหม่นะครับ หลังจากที่เราใช้ดินกลบหมดแล้วนะครับ โดยรอบนะครับ ก็ดินก็ใช้ไปเยอะเลยนะครับ เป็นวัสดุปลูกที่เราผสมเป็นสูตรเฉพาะของแคเทียเนียมเรานะครับ และเราก็กลบโดยรอบของ กระถางใบใหม่ นะครับ เรียบร้อย ไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่มีฟอร์มสวยงามมากเลยนะครับ เป็นหนองแหนโซโคนะครับ ไม่มีการตัดทด ไม่มีการตัดแต่งกิ่งแต่อย่างใดนะครับ ไม้ต้นนี้สวยงามมากเลย ก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปพักในที่อนุบาลไม้ต่อไป วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ